จะมาบอกว่า achievement อันไหนที่รหัสเก่าผมไม่มี อันนี้มีแน่นอน อันแรกเพชรซิม ส่วนสามอันนี้มาด้วยกันไม่มี ให้สี่อันเลยนะ ทดลองผิวแล้วก็ทดลองผิวถึงผู้สร้างหุ่นยนต์อะนับขึ้นไปอะนะมันผมอันนั้นรหัสเก่าผมไม่มี ส่วนเอาชนะโหมดฝันร้าย อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน เพราะว่ารหัสเก่าผมกากมากไอเกมเนี้ยโหมดการโจมตีระดับยากอันนี้ผมผ่านแล้ว ซึ่งรหัสเก่ายังไม่เคยผ่าน ด่านแรกยังไม่เคยผ่านด้วยซ้ำเลย ฝันร้ายอ๋อห้องลับ ไม่รู้นะผมเจอคนเดียวอะเมื่อคุณได้รับค้นพบ เมื่อคุณได้รับค้นพบห้องลับ ห้องลับต้องปั่นไฟสี่เครื่อง ถึงจะทำภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งรหัสเก่าผมน่าจะจำไม่ได้นะ แต่น่าจะไม่มีแหละใช่ไม่มีไม่มี เพราะผมยังไม่เคยไปห้องลับเลย หรือว่ามี ไม่น่าไม่น่าส่วนอันนี้ก็น่าจะไม่มีหรือไม่ก็มีแหละส่วนนี้ดีต้อนรับคือแมปอะไรวะ อ๋ออันนี้ไม่มีผมไม่เคยเล่น ส่วนนี้เอาชนะโหมดการโจมตีอันนี้ก็ น่าจะมีอ่ะ เพราะผมไม่น่ากากขนาดนั้น อันเนี้ยมีแน่นอน achievement เสื้อเนี่ยสามอันเนี้ยไอยินดีต้อนรับเข้าสู่รางวัลพัฒวัฒนธรรมกับผู้เล่นพร้อมหนังสือสองเล่มนั่นเนี่ยมีแน่นอน นับลงมา เขาควายแล้วกัน <laughs> แล้วก็ป้ายหนึ่งป้ายสี่อันนี้น่าจะมีแหละ achievement สองอันนี้ ส่วนสองอันนี้ก็น่าจะมีเหมือนกันปิเกตบอลอ๋ออันนี้ไม่มีจำได้รหัสเก่าไม่มีสองอย่างนี้ไม่มีแน่นอน แล้วก็ข้างล่าง อันนี้มี อันนี้เหรอยินดีต้อนรับสู่แบรแต่ชีวิตผมยังมีน้อยอยู่เรื่องสายลุงแมปอะไรวะเออฮะไม่มีจะบ้าเหรอแบบโหยังไม่เคยเล่นด้วยซ้ำอือฮึ7บวกอ๋อ ก็แค่สร้างเสื้อวางขาย17บวกมันก็น่าจะถูกBlox Fruits ผมเลเวล1740โคตรเสียใจรหัสเก่าเลย เลเวลก็เยอะ แต่ผมไม่ซื้อรหัสใหม่แน่นอน ถ้าผมไม่ซื้อรหัส ผมเป็นสายฟรีถ้าเห็นผมก็ฝาก add ด้วย หรือไม่พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เพราะผมสามารถแบกคุณได้ EETYIOPLN2 ซึ่งเกมที่ผมจะแบกคุณก็คือเกมนี้ ผมแบกคุณได้นะผมมี TV Man Titan TV Man แล้วก็ทุกตัวในเกมยกเว้นตัวเติม ส่วนเกมพวกนี้ผมก็พอช่วยคุณได้อยู่แหละ ยกเว้น Blox Fruits ผมยังเอาตัวไม่รอดเลย ใครก็ได้ช่วยหน่อย เกมนี้ผมช่วยอันนี้ผมใครให้ผมแบบก็ทำได้นะ เพราะผมมี Titan Speakerman สมัยเนี้ย Titan Speakerman ถือว่าหายากแล้ว Titan Cameraman อัปเกรด ส่วน Titan Cameraman แบบปกติก็จะราคา 500ซึ่งมันแพงมากไททันอัปเกรดอะ Titan Cameraman อัปเกรดก็0 บาท Titan TV อัปเกรดก็ศูนย์ดาวเหมือนกัน เพราะว่าอะไรให้ทาย เพราะว่าเป็นของเติมไง ยากอะไร ของเติมมันราคาสูงทั้งนั้นแหละ ก็ขอตัวลาแค่นี้นะ ที่เวลามันสั้นไม่ใช่เพราะอะไรหรอกมันถ่ายไม่ได้ ไอ้พวกนี้ผมก็จะพยายามเล่นให้คุณดูแล้ว เข้าใจไหม เข้าใจไหม ผมพยายามแบบว่าดันโหมดฝันร้ายหลายรอบอะแล้วก็ชนะหลายรอบ แบบว่าผมชอบไปดันอะเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนมี TV Man ผมเลยบอก ไปว่าใครอะอยากให้ผมแบกอะก็บอกมาได้ หรือไม่ใครมีแล้วก็มาช่วยก็ได้ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนที่ผมมีแล้วทำไมผมถึงซื้ออาวุธอะไรไม่ได้เลย ไอ้พวกเนี้ยผมแบบไม่สามารถเล่นไปถ่ายไปได้ ผมพยายามนะ พยายามพูดด้วย มันก็ทำไม่ได้ ผมเลยไม่ได้ทำ ไอ้ map พวกนี้ก็เป็น map ที่ผมหา skin โอ้มีเยอะเลย อันนี้ไม่ใช่ map หา skin แน่นอนไอ้แบบไอ้ที่เป็นม้าลายซีบ้า อันเนี้ยหา skin ไอ้จีนน่ะภาษาจีนเนี่ย จีนหรืออะไรก็ไม่รู้ เนี่ยมันหาของอยู่แล้วล่ะของแต่งตัวส่วนอันนี้ก็หาของเหมือนกัน เนี่ยมันจะได้ไอหัวทีวี ไม่ใช่คอมพิวเตอร์แล้วก็ ปีกลังกระดาษ แล้วก็อะไรวะ แล้วก็แว่นตาสีฟ้าที่ผมชอบใส่ เพราะว่าผมใส่เป็น skin หลักไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมเปลี่ยน skin หลักผมไปแล้ว ให้คล้ายคล้ายกัน ที่มันไม่เท่ากันก็คือขนาดตัวเพราะจำไม่ได้ เนี่ย ชื่อคือ EETYIOPLN2 มันไม่มีใครตั้งชื่อแบบนี้หรอก แต่เพื่อนบอกว่า ลองพิมพ์ไปแล้วมีคนทำชื่อแบบนี้เยอะ แล้วเป็นชื่อที่ผมจำได้ง่ายด้วย แล้วผมก็เจอรหัสไว้แล้วในสมุด ผมจะลองพิมพ์ดูนะทุกคน มันจะเยอะแค่ไหนกันเชียว หรือว่าคนที่มันไปเล่นมันรู้จักผมเยอะวะ ไงอ่ะ ไม่มีคำว่าเหมือน ถึงหัดที่ของจัง มันเขียนได้คล่องเพราะว่านั่นคือชื่อผมในเกมไง มันเขียนได้คล่องเลยอะ รหัสเพื่อนผมก็มีอยู่นะ นึงนะหาก่อน อันนี้คือเครื่องพี่ผมเอง พี่เฟซ เฮ้ยพี่เจเล่นอยู่ จอยด้วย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 พี่เจ พี่เจโคตรตึงขอจอยด้วยครับ อยากเล่นกับพี่เจอ่ะ พี่เจ เล่นเกมอยู่ด้วยขอเล่นด้วย ใครไม่รู้ จำไม่ได้ ตอนนี้พี่เจ อยากเล่นด้วยอ่ะ มันกดนิดนึงนะ มันกดไม่ได้อ่ะ อยากเล่นกับพี่เจ แง่เล่นไม่ได้